สวัสดีครับ <coughs> ตัวนี้ตัว Spark ครับ เครื่องสามพันครับ เครื่องสี่ล้อนะครับผม ตัวนี้คือด้านด้านหน้าครับผม แล้วก็เข้ากัน ตัวนี้มาในล้อขอบ นะครับพาดูนี่ครับพาล้อขอบสิบหกนะครับผม ตัวนี้คือขับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผม ตัวนี้ก็คือด้าน ด้านในนะครับผม นะครับเบาะสีดำแยกอิสระ นะครับผม ตัวนี้ครับ ตัวเล่นสองเลนตัวนี้ตัว ขับเคลื่อนสี่ล้อครับผมเครื่องสามพัน หก speed นะครับผม นะครับพร้อมสติกเกอร์สี่คูณสี่ครับ